นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพสังสังฆภูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกา ติ สุพระพุทธศาสนายุคการ จำเดิมแต่การปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมา สัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2,553 พรรษา ตรงกับวัน อาทิตย์ ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2553 ก็ขอ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ญาติโยมทั้งหลายวันนี้ได้มาพร้อมเพรียงกัน เป็นที่น่าชื่นใจ อย่างยิ่ง นับว่าเป็นประวัติการณ์ ที่ญาติโยมทั้งหลายมาทำบุญกัน ทั่วหน้า ในพรรษานี้ โดยปกติแล้วทุกๆพรรษาที่ผ่านมา ก็มีคนอย่างมากก็ประมาณ 70 ท่าน 75 ท่าน แต่ว่าวันนี้มีญาติโยมมาเกินร้อย เป็นที่น่าปลื้มใจ เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา ในเบื้องต้นนั้นก็มีคณะศรัทธ านำโดย คุณวิบูลย์วันงามใจเด็ด คุณ ขวัญฤดีหรือติ๋ม คุณ โยมเปียและหลายๆท่านนะ นึกชื่อได้บ้างไม่นึกจำชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขออภัย ได้มีศรัทธามาไหว้พระ สวดมนต์ตั้งแต่เช้า นัดอาตมามาเมื่อวานนี้ 9 โมง แต่ก็รอสมาชิกมา ทุกคน มาสวดมนต์ ในความเบิกบานแจ่มใส แล้วก็ประการสำคัญที่สุด ตั้งแต่ตั้งวัดมาเนี่ย เพิ่งมีคนมาสวดมนต์ตั้งแต่เช้า 9 โมงเช้านี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้
สาธุ
นะเป็นครั้งแรกนอกนั้นก็มีแต่พระท่านสวดแต่เช้าตั้งแต่ 6 โมงเช้าแต่คณะญาติโยมอุบาสกอุบาสิกามาสวดกันนี่ก็มีเป็นครั้งแรก อาตมาก็เลย อยู่เป็นเพื่อนด้วยสวดด้วยอะไรด้วยแล้วก็ได้สาธยายธรรมไปบ้างเกิดสภาวะธรรมขึ้นอะไรขึ้นก็ได้เล่าธรรมะให้ฟัง ซึ่งจะเล่าต่อไปนี่ก็คงอาจจะซ้ำจากเมื่อเช้านี้ด้วยบ้างนิดหน่อย แต่ก็เป็นเรื่องที่สิ่งที่เราได้ยินแล้ว เราไม่เคยได้ยินเราก็ได้ยิน สิ่งที่เราได้ยินแล้วได้ยินเพิ่มเติมอีกเราก็ได้จำแม่นยำยิ่งขึ้นไป ในเบื้องต้นญาติโยมทั้งหลายก็มาได้ คุณลุงก็ได้ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และนำญาติโยมทั้งหลายได้ ไหว้พระ สวดมนต์นะรับศีล ว่าญาติโยมทั้งหลายรับศีลแล้ว พระสงฆ์ก็ได้ บิณฑบาต ถือว่าวันนี้เป็นวันตักบาตรเทโว พระสงฆ์ก็ไปบิณฑบาต ให้จินตนาการว่า ตอนนี้พระกำลังลงมาจากสวรรค์ลงมาจากดาวดึงส์ แต่ว่าต่อไปในอนาคตถ้าเรามีโบสถ์มีอาคารแล้วเนี่ย พระก็จะเดินลงมาจาก โบสถ์ ลงมาจากโบสถ์มารับ บิณฑบาตถือว่าบนโบสถ์เป็นสวรรค์ ข้างล่างญาติโยมเป็นเมืองมนุษย์ ก็ได้มาใส่บาตรกันแต่ว่า วันนี้ถือว่าจินตนาการเอาก็แล้วกันว่าพระได้ลงมาจากสวรรค์ แล้วก็ญาติโยมทั้งหลาย ได้ใส่บาตร แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระเจ้าเปิดโลก เป็นวันที่ พระเจ้าเปิดโลกหมายว่าดลบันดาลใจให้ มนุษย์แลเห็นมองเห็นเมืองสวรรค์ว่าสวยงามขนาดไหน ในขณะเดียวกันเมืองสวรรค์ก็มองเห็นเมืองมนุษย์เมืองมนุษย์ก็มองเห็นสัตว์นรกซึ่งเสวยวิบากกรรม สัตว์นรกก็มองเห็นเมืองมนุษย์มองเห็นสวรรค์อันนี้เป็นวันพระเจ้าเปิดโลก ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ มองเห็น แล้วก็ <coughs> อันหนึ่งนั้นวันนี้ เมื่อวานนี้เป็นวันมหาปรวานาหลังจากวันมหาปรวานาแล้ว ก็เป็นวันตักบาตรเทโว ทีนี้อาตมาพูดถึงอย่างที่ยกบาลีขึ้นว่าสัพเพสังสังฆภูตานังสามัคคี วุฒิสาธิกาตินั้น ก็แปลเป็นใจความว่า คนเราเนี่ยจะมีความสุขอยู่ด้วยกันได้ก็ด้วยอำนาจแห่งสามัคคี ถ้าขาดความสามัคคีแล้วเราก็แตกแยกนะ แตกแยกไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพระพุทธศาสนานี่ดำรงอยู่ได้เนี่ยก็เพราะความสามัคคี เพื่อความสามัคคีในหมู่สงฆ์นั่นเองก็จึงมีการภาวนาขึ้น คำภาวนาก็คือเพื่อที่จะ ลดทิฏฐิมานะของตัวเอง ให้ ถูกว่ากล่าวตักเตือนได้ ในขณะเดียวกันเราก็สามารถเปิดโอกาสให้คนอื่นว่ากล่าวตักเตือนตัวเองได้ แล้วก็ตัวเองก็ได้เตือนตัวเองด้วย ในเรื่องของวันออกพรรษานี้เราได้เตือนชาวพุทธให้ได้รู้อีกประการหนึ่งก็คือว่า เวลาเราได้ผ่านไปอีกแล้ว พรรษาหนึ่งพรรษาการหนึ่งก็ได้ผ่านไปอีกแล้ว วันคืนก็ล่วงไปอีกแล้ว อายุเราก็เพิ่มมากขึ้นอีกแล้ว นะเรายังประมาทอยู่หรือเปล่าด้วยในส่วนหนึ่ง เราประมาทในวัย เราประมาทในชีวิต หรือเปล่าทำอย่างไรชีวิตของเราจะมีความสุขได้ ตามฐานะนุฐานะของตน คนเราไม่ใช่ว่าจะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วมีความสุข บางคนเนี่ยไม่มีเงินเลยแต่ก็มีความสุข เราจะเห็นว่าในสมัยแต่ก่อนบ้านเราเนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงยกตัวอย่างบ้านคนอื่นบ้านอาตมานี่แหละนะ ก็ไม่มีเงินก้อนเงินถุงเงินถังอะไรนะ มีข้าวกิน อยู่ตลอดเวลามีอาหารมีที่พักผ่อน ก็มีความสุขนะโยมนะ ก่อนเนี้ย เราไม่มีเงินที่จะไปแลก กับข้าวอะไรต่างๆเราใช้พริกไปแลกเกลือ เอาข้าวไปแลกพริกเอาพริกไปแลกข้าวเราก็ได้มาจุนเจือหล่อเลี้ยงกันยังมีความสุข แต่ในสมัยปัจจุบันสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาผลิตเพื่ออยู่เพื่อกินนะโยมเหลือแล้วก็จึงจำหน่าย แต่ในสมัยปัจจุบันเนี่ยเจตนา มันเปลี่ยนไป เพราะอะไรเพราะเราทำเพื่อขายทำเพื่อจำหน่าย เมื่อเราทำเพื่อขายเพื่อจำหน่ายด้วยอำนาจแห่งความโลภ เราอยากจะทำสัก100 ไร่ เราก็ต้องไปจ้างเขามาไถมาทำเราก็ต้องไปกู้เขามาเอาเพื่อเอาอะไรนะเอาพันธุ์ดีๆ ไปกู้เขาเอาปุ๋ยเอาอะไรดีๆมา เสร็จแล้ว เผอิญว่าโชคร้ายฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแห้งแล้ง อะไรจะเกิดขึ้นที่นิยม เพราะอำนาจแห่งความโลภนั่นเองนะแล้วก็ความอยากได้มาก มันก็ทำให้เราต้อง เป็นหนี้เป็นสินมากมาย ข้าวโพดก็ตาย ได้ก็ไม่คุ้มทุน ต้องเอาเงินที่ได้ไปจ่ายค่าปุ๋ยค่าที่ค่าไถเขาจนหมดสิ้น มีผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิม นะ ท่านฉลาดมากท่านมีที่ดินต้องเยอะแยะสุดท้ายยิ่งทำยิ่งขาดทุน ท่านเลยขายไร่ขายนาทิ้งหมด เอาไปใช้หนี้จนหมดเกลี้ยงเลยเหลืออยู่9ไร่ เอาละอยู่9ไร่ก็พอละ ต่อไปเราจะไม่หนี้ยืมไม่กู้หนี้ยืมสินใครให้เป็นหนี้ให้ลำบาก ท่านก็ปลูกโยมปลูกพืชผลไม้ยืนต้น ไอ้ปลูกสะเดาก็ปลูกสะเดาในส่วนหนึ่ง เอาไว้เก็บกินลวกไม่ต้องการไม่ต้องไปซื้อหา นะปลูกผักตำลึงเอาไว้ทำแกงจืด ปลูกอะไรต่างๆปลูกผลหมากรากไม้เป็นส่วนเป็นส่วนไป ทุกอย่างเขาเรียกว่า สวนผสม สวนผสมมีทุกอย่างพอถึงฤดูแล้งก็ได้กินพืชอย่างหนึ่งพอถึงฤดูหนาวก็ได้กินอย่างหนึ่งพอถึงฤดูฝนก็ได้กินอย่างหนึ่งไอ้ส่วนที่เหลือก็ทำพืชอีกส่วนหนึ่งก็ทำนาบ้าง ก็ได้ข้าวมาเก็บไว้ในฉางไม่ต้องขาย กินข้าวมาทั้งปี นั่นก็เราก็ได้กิน พวกพืชผลไม้ที่เราปลูกไว้ปรากฏว่าแกไม่ได้ซื้อใครเลยโยม และแกทำอย่างนี้มาหลายปีเข้าแกก็รวย ทุกคนเห็นแกทำได้ก็เลยมาเรียนศึกษากับแก แกก็เลย ตั้งคอร์สเรียนศึกษาเก็บค่าเรียนอีกได้เงินอีกต่างหาก เนี่ยทุกวันนี้ถือว่าเป็นแบบอย่างเป็นแบบอย่างเกษตรกรไทย นะที่ซึ่งปัจจุบันนี้อาตมาสมัยเป็นเณรเคยไปเรียนอยู่แต่ว่าแหมไม่มีโอกาสได้เป็นเกษตรกรก็เลยต้อง